สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้เดินชมเมือง แชนแนล พา เพื่อนๆมารีวิว งาน เทศกาล Fluffy Friends นะ ก็จัดตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 15 เมษายนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็ ถ้าผมเดานะ น่าจะเกี่ยวกับสัตว์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะมี อะไรบ้าง อย่างแรกเราไปดูกันเลย นะครับ อ๋อ อันนี้คือกระต่ายนะผู้ชม นะครับ เป็นกระต่ายเนาะ เป็นกระต่าย เอาไปดูอย่างอื่นต่อ นะครับ ก็ ส่วนมากก็เด็กๆจะชอบดูนะครับ พวกเด็กๆก็จะชอบดูเดี๋ยวผมพาไปดูรีวิวทางนี้ก่อนแล้วกัน มีอะไรบ้างเอ่ย อ๋อ อันนี้คือน้องหมา อันนี้ <laughs> น้องหมาก็จะร้อนหน่อยเพราะว่าช่วงนี้จะร้อนนะท่านผู้ชมนะ หลับสบายเลย นะครับ หลับสบายเลยนู่นโกลเด้น ก็จะมีคนให้อาหารนะ ก็เขาก็จะจัดแบบสถานที่กั้นคอกไว้ให้นะ ท่านผู้ชม เพราะว่า น้องหมาน่าจะ แบบ ไม่อยากให้โดนสัมผัสมาก เพราะอากาศช่วงนี้มันร้อนไง ก็กลัวน้องหมาจะหงุดหงิด นะครับ นี่ อย่างว่านู่นก็มีคนให้อาหาร นะครับท่านผู้ชม บางตัวก็นอนนี่ นะครับ โดยเฉพาะตัวนี้ หลับไม่ตื่นเลย บวกกับ แอร์แล้วก็พัดลมเนาะ นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปดูจุดอื่นว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ อันนี้จะเป็นกระต่ายนะท่านผู้ชม ขอโทษครับ เป็นกระต่าย แล้วก็ เด็กๆชอบ เขาก็จะมีห้อง เข้าไป ช่องให้ดู นะท่านผู้ชมนะครับ นี่ ซูมให้ดูนะครับ นี่ ก็จะน่ารัก นะครับ โอ้ ดูตัวนี้ ปึ๊บ นี่ตัวนี้ มันก็จะซนนิดนึงนะท่านผู้ชมเพราะว่าเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูจุดอื่น ดูน้องหมาก่อน นะครับท่านผู้ชม นี่ดูเขากำลังให้อาหารกัน นี่ ตื่นแล้วตื่นแล้วน้องหมาตื่นแล้ว นี่ ตอนนี้ตื่นแล้วเมื่อกี้นอนอยู่นะท่านผู้ชม นะครับน่ารักดี นะครับนี่ไอตัวที่หลับก็หลับแบบ แต่ตัวนี้จะตัวใหญ่มากเลย ท่านผู้ชม นะครับ ตัวใหญ่มากเลย นี่ นี่โกลเด้นโกลเด้น น้องโกลเด้นนอนเลยกันน้องโกลเด้นมันจะเย็นไงมันท่านผู้ชมข้างในมันเป็นแอร์ไง นะครับเป็นแอร์ก็จะเย็นนิดนึงนะครับ คนดูแลเขาจะเข้ามาดูแล นี่ตัวใหญ่มากนะครับ นี่ออกมาข้างนอกแล้วเขาพาไปแล้วโกลเด้นมาแล้วตัวโกลเด้นส่วนมากอ่ะมันจะไม่ค่อยแบบ ไอเนี่ยมันขี้เล่นท่านผู้ชมนะครับขี้เล่นนี่มันไปละ ไปละไปละ นี่ อันนี้ตัวชงตัวชง ตัวชง ตัวชง โกลเด้นตัวชงนี่ตื่นหมดเลยทีนี้พี่คนนี้ตื่นเลย นะครับ นี่ โอ้น่ารักมันขี้เล่นนะครับโกลเด้นน่ะ ขี้เล่น โกลเด้นเนี่ยจะขี้เล่นนิดนึง นะครับนี่ ตัวใหญ่มากท่านผู้ชมนะครับผมก็ไม่กล้าโดนเพราะว่า กลัวจะกัดเอา ดูตัวดิท่านผู้ชมโอ้โห ตัวใหญ่มากก็คือเขาจะให้เจ้าของเขาน่าจะคนเดียวผมดูนะ น่าจะให้เจ้าของคนเดียว คนดูแลเนาะ น่ารักแต่โกลเด้นส่วนมากไม่เขาเป็นขี้เล่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูจุดอื่นนะท่านผู้ชม นะครับ ก็ มันก็จะมีไม่ใช่สัตว์อย่างเดียวนะมันก็จะมีของขายด้วยท่านผู้ชม นะครับของขายมีซุ้มขายของนะ ก็ผสมกันไปนะท่านผู้ชมนะครับก็จะมีมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมไปดูก็จะมีพวก นี่ ถุง นะครับก็จะมี <laughs> นี่ นะครับก็จะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกสัตว์นะแล้วผมว่าพวก ต้นไผ่พวกน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ ก็ ท่านผู้ชมเข้ามา เที่ยวกันได้เนาะเดี๋ยวผมพารีวิว ทีละร้านแล้วกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ขนมนะครับท่านผู้ชมขนมเนาะ เป็นขนม ชื่อขนมอะไรกินกันจังไดฟู นะครับ ก็สีสันน่าทานนะครับท่านผู้ชมนี่แวะมาได้4 ถึง 15เนาะวันที่4ถึงวันที่15ครับ แวะมาได้ร้านนี้นะครับ คือ สึนามิ ไดฟุกุนะครับท่านผู้ชมเนาะ มาชมมาเที่ยวแล้วก็มาซื้อทานได้นะครับ ก็จะมีร้านนี่น้ำผึ้ง นะครับน้ำผึ้งนี่ก็จะใส่กันอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชม นะครับนะใส่น้ำผึ้งกันอย่างนี้เลย อ่ะ นี่ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูร้านอื่น ต่อนะครับ ก็ จะมีหลายร้านนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับร้านนี้ก็จะเป็น ข้าวโพด นะครับร้านนี้ก็จะเป็นข้าวโพด นะครับ ท่านผู้ชม เนาะ กังนำ คอนดอกอ๋อ นี่น่าทานนะครับท่านผู้ชมร้านนี้ เดี๋ยวผมพารีวิวร้าน นี่กังนำคอนดอก นะท่านผู้ชมลองดูดิหน้าตาเป็นยังไงกันนะคอนดอกนี่นะผู้ชม นี่นะครับโอ้โหน่าทานนะครับท่านผู้ชมนะครับ เนาะวิธีทำนี่ทำกันสดๆเลยนะท่านผู้ชม นี่ทำให้เห็นกันสดๆเลยนี่โอ้น่าทานมาก นะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวผมพา รีวิว ก่อนนะเป็นอาหารก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมนะ นะครับก็จะมี นี่ ร้านนี้ฝรั่งกังถังแตกนะท่านผู้ชม นะครับน่าทานดีนะครับ คนต่อคิวเยอะเลยนะท่านผู้ชม ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวผมพา รีวิวร้านอื่นอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ท่านผู้ชม นะครับร้านนี้เป็นสตรอเบอรี่เนาะ น่าทานนะครับก็จะมี เป็น มิล เป็นนมเนาะ ครับ ก็มีสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะท่านผู้ชมมีแบบขวดด้วยแล้วก็มี เป็นไม้น่าทานท่านผู้ชม นี่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพารีวิวร้านอื่นต่อเนาะ นี่ก็จะเป็นขนมไทยท่านผู้ชม นะครับเป็นขนมไทย น่าทาน นะครับ มีขนมไทยนะครับ สีสันน่าทานนะครับอันนี้ทำสดๆนะท่านผู้ชม ครับ น่าทานมากอันนี้ก็คือแบบก็มีให้ชิมด้วยนะท่านผู้ชม นะครับก็มีให้ชิมก่อนท่านผู้ชมแวะมาก็ มาชิมก่อนซื้อก็ได้เนาะท่านผู้ชม นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพารีวิวร้านอื่นต่อนะท่านผู้ชม นะครับเพราะว่า มีหลายร้านนะครับ จะมี นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นบาร์บีคิวเนาะ บาร์บีคิวนะท่านผู้ชมนี่ มีกับมีนี่ปลาไข่ทอดนะท่านผู้ชมน่าทานมากนะครับ4-15นะครับ4-15 เมษาเข้ามาอุดหนุนกันได้นะท่านผู้ชมราคาไม่แพงตามป้ายเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพารีวิวร้านอื่นต่อนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็น ต้มกลมลมควันน่าจะเป็นเนื้อนะท่านผู้ชม ซี่โครงหมูอ๋อเป็นซี่โครงหมูท่านผู้ชมนี่ นะครับเป็นซี่โครงหมูเนาะ เดี๋ยวผม ซูมให้ดูเนี่ยเป็นซี่โครงหมูแบบ โน่นท่านผู้ชมนะครับ น่าทานมาก นะครับ
ใส่ค่ะได้3-4 วันช่องธรรมดา
เนาะ แบบเป็นชิ้นใหญ่ๆกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพารีวิว ที่อื่นนะครับก็ร้านนี้จะเป็นลำไยท่านผู้ชม นะครับเป็นลำไยนะครับ นี่น้ำลำไย สดๆกันเลยนี่ นะท่านผู้ชมนะครับ โน่นทำกันสดๆกันเลยนะครับโน่น ทำกันน่าทานครับมีใส่ขวดก็มีนะท่านผู้ชม นะครับใส่ขวดก็มีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปรีวิวจุดอื่น นะครับ นี่ ลำไย มากแม่เนาะท่านผู้ชมนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมพารีวิวจุดอื่นต่อ ทีนี้มันก็จะมีร้านเกี่ยวกับพวกของ น่ารักน่ารักแบบ gift shop อะไรเงี้ยท่านผู้ชม นะครับเนี่ยเกี่ยวกับพวกสัตว์อย่างเงี้ยเขาก็มีมาร่วมนะแต่ว่ามันจะเป็น gift shop นะพวกเนี้ย กระเป๋าอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีมาร่วมเนาะ นะครับก็จะมี ที่นอนแมว ก็มี นะครับ นี่ น่ารักดี นี่มีเป็นแบบ ตู้เลยก็มีนะผู้ชม นะครับ เดี๋ยวนี้เขามี เป็น บ้านเลย นะครับจัดน่ารักก็มีน้องแมวแอบมองด้วย เดี๋ยวขอแอบไปมองก่อนนี่ น่ารักก็ดูลูกตาเขาเหมือนจริงเหมือนหมอแมวจริงเลยนะท่านผู้ชม นะครับ น่ารักนะครับ น่ารักจะดิ้นได้ไหมขอจับจมูกหน่อย <laughs> ไปรีวิวจุดอื่นต่อท่านผู้ชม นะครับ ก็จะมีพวกที่คาดผมอย่างเงี้ยครับ นี่ น่ารักนะครับท่านผู้ชม gift shop นะ พวก เด็กๆจะชอบท่านผู้ชมนะครับมี gift shop gift set อะไรพวกนี้ครับ พวกนี้ครับ อาหาร นะครับ ท่านผู้ชม นะครับ ก็จะมี ให้ชมเยอะ นะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปจุดอื่นต่อ นะครับท่านผู้ชม มีหมากระสอบด้วยเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงหมากระสอบนะ นี่ อ๋อ เขาห้ามถ่ายท่านผู้ชมเนี่ย ขออภัย นะ ก็จะมี เวที เดี๋ยวไปดูไก่กัน นะครับ ไก่มีไก่อะไรบ้าง เดี๋ยวผมพารีวิวนะท่านผู้ชม นี่ น่ารัก นี่ ไอตัวนี้ตัวสองกล้องนี่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมของปลอม <laughs> นี่ไก่หายาก นะครับ 4 ถึง 15นะท่านผู้ชมนะครับ ก็ น่ารักดี อ่ะ เดี๋ยวผมออกไปก่อน นะครับไปเดี๋ยวไปดูจุดอื่นต่อก็จะมีของ ขายอย่างอื่นเสื้อผ้าอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมนะครับ มีเสื้อผ้าขายด้วย นะครับก็จะมีร้านเนี่ยเข้าร่วมอ่ะเนอะนะครับ ก็ ราคาก็ไม่แพงนะท่านผู้ชมเหมือนร้านเนี้ย ตัวละ100เนาะ นะครับก็ ท่านผู้ชมว่าง ก็แวะมาเดินเที่ยวได้มีทั้งของกินของใช้ นะครับ ของกินของใช้ นะท่านผู้ชมนะครับ ครบเลยที่นอนยังมีเลยนะท่านผู้ชม นะครับ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพารีวิว นะครับก็จะมีขนม สายไหมนะน่าทาน นะครับ มีสีสันสดใสมากเลยนะท่านผู้ชม นี่ นะครับ ก็สดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่สายไหมนี่ ทำกันสดๆเลยครับ ของสดจริง นะครับ ครับก็ร้าน นี่นะครับท่านผู้ชม นี่เนาะ มาอุดหนุนกันได้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ไปดูร้านอื่นต่อนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็น เดอะเกี๊ยวเนาะ นี่ เดอะเกี๊ยวท่านผู้ชม ดูเหมือนขนมจีบเลยนะครับ ดูเหมือนขนมจีบแต่มันเป็นเดอะเกี๊ยวนะ ท่านผู้ชม ก็มาอุดหนุนได้นะครับ ครับผมขอบคุณครับนี่ก็จะมีร้านนี้ น่าทานท่านผู้ชม นะครับ เกี๊ยว นะครับท่านผู้ชม ก็จะมีทั้งของกินของใช้นะท่านผู้ชม จะมี นี่ นะครับ ก็มีทั้งแพ็กเกจเนาะ แบบ เลยเนาะ น่าทาน ก็ มี วันที่ 4 ถึงวันที่ 15 เมษายนนะท่านผู้ชม นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาดูอันนี้เป็นลูกชิ้น ปลาภูเก็ตนะท่านผู้ชม นะครับ ลูกชิ้นปลาภูเก็ตเนาะนี่น่าทานมากนะครับ แบบแพ็กเกจก็มีนี่ ท่านผู้ชมนะครับ นี่ นะครับโอ้น่าทานนะทำกันร้อนๆเลย นะครับทำกันร้อนๆเลยนะท่านผู้ชมอ่ะ ผมพารีวิวต่อนะครับ ก็ น่าทานมากท่านผู้ชม นะครับ นี่ขนม ถ้าจำไม่ผิดเขาน่าจะเรียกถังแตก ไม่แน่ใจ ขนมสาลี่ คือขนม
ข้าวแตนชิมได้จ้า
อันนี้ขนมอะไรนะครับขอโทษนะครับ
ค่ะ
เขาเรียกขนมอะไรเอ่ย
ข้าวแตนแตงโมจ้ะ
อันนี้เขาเรียกขนมอะไรนะ
ข้าวแตนน้ำแตงโม
ข้าวแตกน้ำแตงโม
ข้าวแตน
ข้าวแตนอ๋อเป็นข้าวแตนเนาะ
ข้าวแตนน้ำแตงโมจ้ะ
โอ้ข้าวแต๋นข้าวแต๋นขนมข้าวแต๋นนะครับท่านผู้ชมก็จะมีราคาเข้ามาอุดหนุนได้แล้วก็มีให้ชิมก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ สาลี่นะครับ อันนี้ขนมสาลี่ นะครับเป็นแม่จำเนียนนะครับท่านผู้ชม นี่โหน่าทานมากท่านผู้ชมดูนี้ นะครับ สาลี่แม่จำเนียนเนาะอ่ะเดี๋ยวผมพารีวิว ร้านอื่นต่ออันนี้ก็จะเป็น บางหวังเนาะ ท่านผู้ชมนะครับ ก็จะ น่าทานนะครับทำกันสดๆเลย
วันนี้ชอบเอ็นหรือเนื้อคะ
ท่านผู้ชมนะครับ เนาะ อ่ะ ถือว่า ก็มีของกินของใช้เยอะเลยนะท่านผู้ชมนะครับ ก็นี่กุ้งก็ทอดกันสดๆตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม น่าทานมากนะครับ ก็ ถือว่า ครับร้านนี้สดๆกันเลยนะครับทำกันร้อนๆตรงนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชม แวะมาอุดหนุนได้ 4-15 เมษายนเนาะท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่า เป็นงานแบบทอดสดๆเลยก็มีท่านผู้ชมอันนี้ นะครับสดๆเลยก็มีเนาะ ครับ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ส่วน คลิปนี้นะครับผมก็ขอจบ รีวิวนะครับเทศกาล นะครับ อาหารแล้วก็สัตว์เนอะ ที่ซีคอนบางแคนะครับท่านผู้ชม มีวันที่ 4 ถึงวันที่ 15 เนาะ เมษายนนะครับ ท่านผู้ชมท่านใด ว่างก็แวะมาได้นะครับส่วนคลิปนี้ผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ